หอมกันนะ
ก็รู้สึกดีใจครับผมว่าเป็นสีสันของไทยลีกครับผมเพราะว่าด้วยความที่ท่าเรือเป็น ทีมที่แฟนบอลดุดันและแฟนบอลเยอะครับผมและเมืองทองก็เป็นทีมที่ เชียร์ดุดันเหมือนกันครับผมทำให้แบบดูมีสีสันมากขึ้นครับดูน่าเชียร์
ว่าสนุกแน่นอนครับผมว่าท่าเรือเต็มที่ครับผม คิดถึงครับผมเพราะว่าสองทีมได้มาเจอกันนะครับผมในรอบ8-9 ปีแล้ว
ก็รู้สึกดีครับก็ เรารอมานาน มันเป็นเรื่องที่แฟนบอลต้องได้เข้ามาชมทั้งสองฝ่ายครับเพราะว่า ยังไงอ่ะก็คือดีใจนะครับที่เราได้กลับมาครับ
ก็ดีใจครับพี่ที่ได้มาเยือนเมืองทองนะพี่8 ปีแล้วนะครับก็ดีครับ
ดีครับมันเหมือนมิตรภาพเนาะฮะฟุตบอลเป็นโลกเป็นสิ่งที่สวยงาม
ครับผม
สนุกสนานครับ
แววตาไม่ได้มีอะไรโกรธแค้นนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับว่าได้กลับมาได้เยือนอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามันก็นานพอสมควรแล้วก็แมตช์นี้ก็ได้ชัยชนะมา 2-1 ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เรากลับมาเยือนธันเดอร์โดมครับ
ไปอยู่ที่สนามแคทครับแต่ว่าก็ เขาก็ต้อนรับดีนะครับใช่
คือผมมองโดยรวมเนี่ย การที่รู้สึกว่าเราถูกกฎสมาคมนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะถูกแบนว่าไม่ให้แฟนบอลเข้ามันขาดสีสัน การตีกันเนี่ยกลุ่มคนที่ตีกัน คนดู 1,000 คนมีตีกันอยู่10 คนเราต้องแยกแยะออกนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากนอกสนาม แต่ผมคนหนึ่งคือผมรักและศรัทธาในทีมของผมผมรู้สึกว่าผม happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็การดูแลมันต้องการจัดการด้วยนะครับเพราะว่าฟุตบอลมันอยู่ในหลักสากลอยู่แล้วครับก็คือเป็นแฟนบอลแล้วฮะรักและศรัทธาคือเราขอเดียวว่ารักและศรัทธาในฟุตบอลของเรานั่นแหละครับผม
เป็นบรรยากาศที่แบบ ได้กลับมาอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เมื่อก่อนเวลา8 ปีที่เรา เขาปิดไม่ให้กองเชียร์ไปท่าเรือเนี่ยเวลาเราไปเราก็ต้องแบบ ต้องไปนั่งแอบใส่เสื้อทีมท่าเรือทั้งที่เราเชียร์เมืองทอง เวลาเมืองทองเตะในบ้าน กองเชียร์ท่าเรือก็ต้องมานั่งปนอยู่กับ ทีมเมืองทอง ดีใจครับอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
ครับพี่เป็นไงบ้าง รักกันพี่รักกันรักกัน